ฮัลโหล ทักทายวันหยุดจ้าเพื่อนๆจ๋า วันเสาร์ไปเที่ยวไหนกันบ้าง แม่ปาจะมา ทำงานอยู่จ้า เดี๋ยวเราก็เจอกันบนไลฟ์เนาะแต่ว่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟังเมื่อวานทุกคน เมื่อวานนะแม่ปานั่งกินข้าวอยู่ที่ห้องครัว เนี่ยนั่งกินข้าว น้องๆเขาก็ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยน้องๆเขาก็ กินข้าวเสร็จแล้วเขาก็พักผ่อนเนาะ โอ้ ย้อนแสงจังเลย เนี่ยน้องๆเขาก็อยู่ นั่งกินข้าวสองโต๊ะนั่นเนาะแล้วก็น้องๆบางส่วนที่กินข้าวเสร็จเรียบร้อยเขาก็ รีแลกซ์กัน ส่วนแม่ประวาน แม่ปานนั่งกินข้าวอยู่ข้างใน นี่ แม่ประวานก็ นั่งกินข้าวอยู่โต๊ะเนี้ย กินเสร็จเรียบร้อย ก็จะลุกไปล้างจานตรงนั้นใช่ป่ะ อ้าวแต่ก่อนแม่ปาจะลุกมีน้องคนหนึ่ง ล้างจานเรียบร้อยละ แล้วน้องก็เอาถ้วยอาจารย์มาเก็บไว้ตรงนี้ แม่ประวานก็เดินมา คุณไหมคุณวุฒิก็ไลฟ์ตรงเนี้ยไลฟ์กินข้าวอยู่ตรงเนี้ย เดินไปปั๊บ ลื่นค่ะกองออยอยู่ตรงนี้จ้ะเมื่อวานนะจ๊ะ กองออยอยู่หน้าแข้งก็ไปโดนกับเหล็กตัวเนี้ย แล้วก็ ไอ้สะโพกนะจ๊ะที่ผ่าตัดมาเนี่ย ก็ด้านซ้ายนี่แหละจ้าสะโพกด้านซ้าย เอาสะโพกด้านซ้ายเนี่ยลงเหมือนเดิม พอลงไปปุ๊บแม่ปานก็ โอ๊ยเนาะก็ได้แต่โอ๊ย คุณไหม ที่ไลฟ์อยู่ตรงเนี้ย ก็ว่าแม่ปาล้มแม่ปาล้ม น้องๆที่อยู่ข้างนอกที่กินข้าวที่กำลังรีแลกซ์กันอยู่จ้า เล่นพูลกันอยู่ก็วิ่งเข้ามากัน แม่แม่